วัสดีค่ะทุกคนค่ะทรายนะคะทำธุรกิจมาแล้ว เก้า ปีและตอนนี้จะมาบอกเคล็ดลับในเรื่องของการทำธุรกิจการปรับ mindset และทำให้คุณเข้าสู่ความสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินไปหลายสิบล้านเหมือนทรายนะคะ ชื่อสายรุจินีนะคะทำธุรกิจตัวเองเข้าปีที่ เก้า แล้วค่ะ โดยที่มี partner เป็นคนญี่ปุ่นนะคะขายของนำเข้าจากฝั่งญี่ปุ่นนะคะ และก็ตอนนี้ขายหมอนและที่นอนทางช่องทางแอปฟ้าเป็นหลักมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วก็การปรับ mindset ที่ทรายค่อนข้างจะมีปัญหาเนื่องจากว่าการทำธุรกิจที่ยาวนานและการวางใจที่ไม่ถูกต้องนะคะทำให้ทรายนั้นขาดทุนไป สิบ ล้านบาทนะคะ รวมถึงเสียของรักทั้งบ้านรถนะคะ เกือบนะหลายๆอันเลยก็เกือบเนาะก็มาแชร์ในมุมของคนที่ทำธุรกิจมารวมแล้วประมาณ เก้า ปีเนาะแล้วก็ทำแบรนด์มาทั้งหมด หก ปีนะคะ ถ้าท่านไหนที่กำลังคิดว่าอยากจะทำธุรกิจของตัวเองนะคะแวะมาดูช่องทางของทรายกันนะคะ ถ้าแวะมาดูใน YouTube ทรายรุจินีนะคะ จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร ถือว่าทรายมาหลอกกันแล้วกันนะคะ ลองฟังดูถ้าอันไหนที่ใช้ได้นำไปใช้ได้เลยค่ะ นี่คือ ห้า ข้อนะคะ ที่ควรรู้ก่อนจะเริ่มทำธุรกิจค่ะคุณคะ ห้าข้อเนาะจริงๆแล้วนะคะ ก่อนจะเริ่มทำธุรกิจทรายเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบห้า นะคะ ค่อนข้างจะแบบเริ่มโดยที่ใช้คำว่าพวกนายญี่ปุ่นนะคะ partner ทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเตะให้เริ่มทำนั่นเองค่ะ ดังนั้นการเตรียมตัวหรือโลกของการทำธุรกิจแม้กระทั่งการเริ่มหาลูกค้าเองเนี่ยลูกค้าใหม่เนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เริ่มจากการเป็นเซลล์บริษัทบัญชีนะคะ บัญชีปิดบัญชีภาษี แล้วพวกนายฝั่งญี่ปุ่นนะเขาเห็นแววแล้วก็ลงทุนให้นะคะ เงินเริ่มต้นของการทำธุรกิจของทรายมีแค่ หนึ่งแสน บาทเองนะคะ ครบ เก้า ปีแล้วเนาะ นี่คือสิ่งที่ทรายเกิดความปัญหาหรือ struggle มากๆเนี่ย นี่คือ ห้า ข้อที่เกิดว่า เออ ถ้ามีข้อมูลพวกนี้ไว้ในหัวสักหน่อยนึงเนาะ ก็คงจะไม่เสียเงินหลายสิบล้านแบบนี้นะคะ ก็มาแชร์กันนะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อแรกที่อยากจะมาแชร์เนาะ ก็คือ หลายๆ ครั้งที่คนทำเริ่มทำธุรกิจเนี่ย เราเก่งในเรื่องของการคิดบวกใช่ไหมเอ่ย การคิดบวกเป็นสิ่งที่ดีค่ะ growth mindset นะคะ การคิดบวก การ การแบบมองมุมมองดีๆเนี่ย ดีนะคะ ดี เพราะมันเป็นสิ่งที่จะชุบชูใจทำให้เราสามารถก้าวข้ามวันที่ร้ายได้ แต่ว่านะคะ ท่านที่ตัดสินใจทำธุรกิจอย่างรวดเร็วเหมือนทรายนะคะ ไม่ค่อยวางแผน เป็นสายกระโจนทำนะคะ เป็นสายบุกรู้ ไม่ใช่สายบุญเนาะ ไม่ใช่สายนั่งแบบนั่งคำนวณอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะ ก็จะมีปัญหาหนึ่งก็คือว่าคือรายได้เนี่ยมักจะมาช้ากว่าที่คิดนะคะ และรายจ่ายมักจะมากกว่าที่คำนวณเสมอค่ะ รายได้เนี่ยจริงๆตั้งแต่เปิดบริษัทมานะคะ เปิดบริษัทมาครั้งแรกเลยเนี่ย ประมาณครึ่งปีแรกสายขายได้ทั้งหมด ห้ ห้าร้อย บาท จะเป็นคนนำเข้าหวีนะคะ เป็นหวี under hair เข้ามานะคะ ตอนช่วงแรกเนี่ย ตอนประมาณปี สองพันสิบหก เนี่ย คนไทยเรายังไม่รู้จักหวีสำหรับการสไลด์ของขนตรง under hair ใช่ไหมเอ่ย ดังนั้นน่ะ การแบบจะอธิบายหรือการจะขอเข้าที่ไหนนะคะ ค่อนข้างจะแบบเป็นไปได้ยากมากๆเลยเนาะ ก็ เลยต้องใช้เวลา แล้วก็คนที่ไม่เคยทำการขายสินค้าขายแต่บริการมาแบบฝั่งของทรายอ่ะ มันค่อนข้างจะแบบไม่รู้จะจับต้นชนปลายยังไงค่ะ ครึ่งปีแรกเลยปิดไปที่ ห้าร้อยสามสิบ กว่าบาทนะคะ ขายผ่านอุ๊กบีมอด้วยนะ ตอนนี้ ใครใครจำอุ๊กบีมอได้เอ่ยนะคะ และ รายจ่ายมากกว่าที่คิดไว้เสมอนะคะ ทั้งเรื่องของการจดบริษัทนะคะ เพราะมี partner ญี่ปุ่นเนาะ นำเข้าก็อยากจะทำเป็นฝั่งของแบบเป็นฝั่งญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นชื่อของบริษัทอะไรเงี้ยเนาะ ก็มีการใช้ค่าใช้จ่ายในการจดจัดตั้งบริษัทนะคะ การจดภาษีนะคะ ยื่นภาษี การทำบัญชีนะคะ หรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปขายของ การไปคุยกับคนเป็นสิบสิบที่เพื่อที่จะได้รับการปฏิเสธว่าเราไม่ใช่นะคะ ค่อยๆใช้เวลากับมันนะเยอะมากนะคะ รองเท้าคือพังไม่รู้กี่คู่ รายจ่ายเนี่ยมักจะมากกว่าที่เราคิดเสมอเนี่ยมันมาเรื่อยๆนะ มันมีมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นที่ เอส เอ็ม อี นะคะ เรามักจะคำนวณนะด้วยความที่เราเป็นแม่ค้า เราคำนวณสิ่งที่รายได้เราเข้ามาเสมอ แต่เรามักจะลืมคำนวณหนึ่ง แวต นะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่มียอดขายเกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีนะคะ จำเป็นจะต้องจดแวตนะคะ ถ้าคุณไม่รีบจดคุณจะโดนสรรพากรเล่นย้อนหลังนะคะ อันนี้ไม่ใช่เงินของเรานะคะ อันนี้คือเงินที่เราถูก อ่า แอสไซน์งานจากรัฐบาลนะคะ ให้เก็บเพื่อส่ง ให้ส่งกับสรรพากรนะคะ ไม่ใช่เงินของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาเราต้องต้องจ่ายดอกเบี้ยนะคะ เราต้องจ่ายค่าปรับนะคะ เนื่องจากว่าเราถูกสั่งงานให้ไปเก็บเงินไปส่งให้ให้สรรพากรแล้วไม่ได้เนาะ สองนะคะ เป็นพวกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่อง แพคเกจจิ้งนะคะ พวกของที่มันจุกจิก บางทีเวลาเราคำนวณสินค้าเนี่ย สินค้าสมมติว่าอย่างที่นอนของทรายเนี่ย ที่นอนเป็นที่นอนแบบนี้นะ ที่นอนทรายหนึ่งหลังนะคะ เรานำเข้าเราคิดคำนวณต่อต่อกล่องอะมาแล้ว สมมติทรายคำนวณมาแล้วประมาณ สองหมื่น บาท สองหมื่น บาท ต้นทุนประมาณแล้ว สองหมื่น บาท แต่ทรายไม่ได้คำนวณค่าขนส่ง ค่าเก็บ storage ค่าค่าเช่าส่วนที่เป็นใครที่ยังแบบต้องเช่าอยู่นะคะ ค่าเช่าของออฟฟิศนะคะ ค่าอ่าถ้ามีพนักงานขนส่งอีกก็ต้องเป็นค่าขนส่งอีกนะคะ ค่าการตลาดนะ ค่าที่เราต้องจ่ายให้กับแพลตฟอร์มนะคะ ค่าแนะนำ ตอนนี้มีการทำ affiliate ใช่ไหมเนี่ย ค่าใช้จ่ายพวกพวกเราเนี่ย เราจะนึกไม่ค่อยถึง เราจะลืมบางตัว เราจะลืมบางหมวด ซึ่งสุดท้ายแล้วอะค่ะ มันจะเหลือแกปให้เราแค่บางๆ มากๆเลยเนาะ ก็ ข้อหนึ่งถ้าท่านไหนที่จะเริ่มทำธุรกิจนะคะ อยากให้รู้ข้อความเป็นจริงนี้เลยนะคะ ว่ารายได้มักจะมาช้ากว่าที่คิดและรายจ่ายมากกว่าที่คำนวณไว้เสมอนะ เจ๋งมาแล้วเลยมาบอกเนาะ ข้อที่สองครับผม ข้อที่สองคือการเช็คอีโก้ของตัวเองให้เจอนะคะ กำจัดหรือถ้าไม่กำจัดก็ควบคุมมันให้ได้นะคะทรายมีอีโก้ในเรื่องของการซื้อรถค่ะ ต้องการซื้อรถเพราะลึกๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกปรามาสไว้ตอนเด็กๆว่าเราอะเป็นคนทำมาหากินไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนจับปูจับปลาจับเขียดอะไรไม่ได้ เป็นคนไม่สามารถจับอะไรพวกนั้นได้เลย ถ้าทิ้งไว้ที่ทุ่งนาไม่สามารถหาของกินได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเพื่อนๆที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยเขาสามารถจับเขียดจับปลาจับอะไรได้หมดเลยเนาะ ก็คือเก่งมากนะคะ ทีนี้มันก็เลยถูกปรามาสจากป้าข้างบ้านนะคะ ป้าข้างบ้านก็บอกว่า ยายม้างไปจะเสาะอย่างกินแน่ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะถูกบั่นทอนความเป็น identity ของตัวเองเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าฉันจะต้องฉันจะต้องแบบมีเงินให้ได้ ฉันจะต้องแบบประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ ทีนี้พอเราเริ่มประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้รู้สึกว่าฉันถึงจุดนั้นแล้วก็คืออะไรคะ รถค่ะ การกลับต่างจังหวัด การกลับไปที่หมู่บ้านของตัวเอง การขับรถคันโตไปที่ในหมู่บ้านทางต่างจังหวัดนั่นน่ะ เป็นเรื่องที่แบบ คอชูมาก เป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันเราคิดเองนะคนเราคนแถวนั้นก็อาจจะคิดแหละแต่ว่าเราคิดเอาเองที่เท่าเองว่าเนี่ยคือการประสบความสำเร็จนะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากได้รถหรูจังเลยค่ะตัดสินใจซื้อรถหรูโดยที่หลายๆอย่างเราไม่พร้อมหรอกเราเป็นคนแบบเป็นสายเกี่ยวกับรถเนี่ย จะเสียเยอะมากค่ะจัดการกับอีโก้นี้ไม่ได้เนาะก็เปลี่ยนรถมาเรื่อยๆเปลี่ยนรถมาเรื่อยๆจนวันหนึ่ง มานั่งดูคลาสซึ่งเป็นคลาสของการ เข้าไปดูในใจของตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองทำไมถึงอยากได้รถทำไมถึงต้องการให้คนเห็นทำไมถึงจริงๆคือไม่เข้าใจตัวเองว่าอ๋อเราแค่ต้องการประกาศให้ทุกคนว่า เราประสบความสำเร็จซึ่งพอถามตัวเองนะวันเนี้ยที่ไม่ใช่ตอนเด็กอ่ะมันเป็นการศึกษาตอนเด็กของเราอ่ะ ถามเรานะตอนเนี้ยจำเป็นอยู่ไหมคำตอบคือไม่จำเป็น ดังนั้นก็เลยหยุดเลยนะคะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมีก็ดีไม่มีก็ได้นะคะการที่เจออีโก้ตัวนี้นะคะและเข้าใจมันด้วยว่านี่คืออีโก้นะนี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นจริงๆนะคะนี่คืออีโก้ของเรานะคะทำให้สายไม่ขวนขวายและไม่ทำให้ตัวเองแบบบีบให้ตัวเองไป ไปซื้อรถต้องซื้อรถต้องซื้อรถต้องซื้อรถแบบเนี้ยอันเนี้ยคุณมีแบบนั้นหรือเปล่าหลายๆคนอาจจะมีอ่าอีโก้เรื่องบ้านเนาะอีโก้เรื่องเรื่องของหรูนะคะพวก luxury item ต่างๆไอ้พวก luxury item เนี่ยเคยเป็นเหมือนกันแต่เป็นไม่เยอะนะคะสิ่งที่พังมากที่สุดสำหรับสายคือรถนั่นเองค่ะก็อ่ะมาแชร์ว่าเช็คอีโก้ของตัวเองให้เจอนะคะคนที่ทำธุรกิจ ประมาณ ร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีอีโก้ค่ะเรามีอีโก้เพื่อที่จะให้ตัวเองอ่าเติบโตเพื่อที่จะให้ตัวเองพัฒนาไปสิ่งที่ดีขึ้นอีโก้เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าเราไม่รู้จักอีโก้ของตัวเองให้ดีมันจะทำให้เรานั้น ฉิบไปฉิบไปเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะแปลว่าผิดพลาดนะคะแต่ถ้าเป็นภาษาไทยแปลว่าชิปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนั่นเองค่ะโอเคมาข้อที่สามแล้วนะคะข้อสาม ลืม อย่าวิ่งตามเงินค่ะ อ่า เราทำธุรกิจ คนที่อยากทำธุรกิจก็คือคนที่อยากจะเป็นหนึ่งเจ้านายตัวเองเนาะ สองก็คืออยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน อยากจะแบบหาเงินให้ได้มากกว่าการเป็นพนักงานประจำใช่ไหมเอ่ย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเราวิ่งตามเงินมาตลอดชีวิต แต่ว่าพอทำธุรกิจสิ่งหนึ่งที่เราจะพลาดไม่ได้คือเราอย่าวิ่งตามเงินค่ะ เพราะว่าพอเราวิ่งตามเงินอะอีโก้ของเรามันจะไปอยู่ตรงกับการที่ทำของให้มันได้ได้แบบได้แก๊ปเยอะที่สุดนะคะ เราจะแบบต้องการสิ่งที่แบบต้นทุนน้อยๆ แล้วก็ขายได้เยอะๆนะคะ เราไปเราไปมองในมุมของตัวเองแบบล้วนๆ การทำธุรกิจอะเราเราขายดีหรือไม่ดีอะลูกค้าไม่เกี่ยวกับเราเลย ลูกค้าทุกคนอะไม่ได้แบบเราจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งอะมันไม่ได้เป็นเรื่องของคุณลูกค้าเนอะมั้ยแต่การที่เราอะไปหมกมุ่นอยู่กับแบบลดต้นทุนนะทำตัวใหม่ให้ได้ต้นทุนได้แก๊ปอะไรมากขึ้นเนี่ย มันไปมองตรงที่ตัวเงินมากๆๆนะคะ มันจะทำให้คุณน่ะไม่เจอสินค้าที่ดีที่ดีพอสำหรับการรีพีทนะคะ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองเป็นเงินเป็นเงินแบบ ทำยังไงให้มันลดต้นทุนได้มากกว่านี้ทำให้ไงให้คนเหมือนหลอกคนมาซื้อเราได้มากกว่านี้ มันยิ่งทำ หัวใจมันยิ่งห่อเหี่ยว มันยิ่งทำมันยิ่งรู้สึกว่าคุณค่าในตัวเองลดลง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้อยู่เต็มอกว่าของที่เราเอามาขายอ่ะมันเป็นของที่ไม่ดี มันเป็นของที่แบบเราก็ยังไม่ค่อยชอบเลยนะคะ ดังนั้นน่ะ ข้อที่แบบรู้สึกว่าพลาดไปอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็รีบจัดการก็คือหยุดหยุดของที่เอามาแล้วรู้สึกว่ามันดีนะ แต่ว่ามันไม่ดีจนเราสามารถที่จะแบบพูดได้เต็มปากว่าเราชอบอันเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็เลยจะเอาไปเป็นของแบบเอ้ยแถมนะ เป็นของสำหรับสแปร์นะสำหรับคุณลูกค้าแบบอยากลองไหมอะไรเงี้ยให้กันนะคะ ก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลยว่าการทำธุรกิจโดยที่วิ่งตามเงินอะเป็นอะไรที่ หัวใจแห้งเหี่ยวมากๆนะคะ มันไม่มีอะไรชุบชูชีวิตให้มีความสุขเลย แต่ถ้าเราทำของดีเนี่ย การได้รับคำขอบคุณ การได้ดูแลว่าคุณลูกค้าบอกเขานอนดีขึ้นนะคะ คำเขาทำเขาแบบชีวิตเขาดีขึ้น เพราะว่าของของเราเนี่ย คุณขามันโลกมันสว่าง ทุกอย่างมันดูแบบทุกอย่างมันดีมาก แล้วการลงทุนลงแรงของเราในแต่ละวันมันทำให้เราลงทุนลงแรงได้ต่อเนื่องนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะ ไม่สามารถเปิดร้านน่ะมาได้จนถึงเนี่ยเข้าปีที่เก้าได้หรอกนะคะ ดังนั้นท่านไหนที่เริ่มจะทำธุรกิจนะคะ อย่าวิ่งตามเงิน เราชอบเงินก็จริง เราคิดว่าเราต้องการเงินก็จริง แต่อย่าวิ่งตามเงินค่ะ เพราะยิ่งวิ่งตามเงิน เงินก็จะยิ่งหนีคุณไปนะ นะ เตือนไว้ก่อนเนาะ เตือนไว้ก่อน ไม่ มา ข้อที่สี่ครับผม คุมจิตตัวเองให้ได้ค่ะ นี่คุมจิตตัวนี้ที่นี้นะคะ ก็คือไม่ไม่แน่ใจหรอกว่า อ่า ตอนก่อนที่จะมาทำธุรกิจเนี่ย เข้าใจเรื่องของสมาธิศีลภาวนาหรืออะไรเงี้ยแค่ไหนนึกออกไหมคะ การมีสมาธิการมีสติอะไรเงี้ย คำว่ามีสติสติก็แบบ อืม ก็ ก็แค่ได้ฟังเข้าไปใช่ไหม แต่ว่าพอเราเริ่มทำธุรกิจแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องฝึกคือการเป็นไบโพล่าค่ะคุณขา คือตอนเช้าตื่นมาเนี่ยมีความฮึกเหิมวันนี้ฉันจะต้องแบบทำให้มียอดขายสุดฉันต้องแบบทำงานให้ได้เยอะที่สุดฉันจะต้องแบบบอกทุกคนให้รู้ว่าสิ่งที่ฉันขายเนี่ยทั้งหมอนที่นอนเนี่ยมันดีมากขนาดไหนฉันจะต้องฮึกเหิมฮึกเหิมฮึกเหิมแต่พอกลับบ้านน่ะเราเอา energy ของความฮึกเหิมแบบเนี้ยกลับไปบ้านทำให้ยังไงคะทำให้เรานอนไม่ค่อยได้ทำให้เรานอนไม่หลับทำให้การฟื้นฟูร่างกายของเราไม่ค่อยดีวนลูปแบบนี้ตลอดไปทำให้ร่างกายของเรานั้นมีความทรุดโทรมมากกว่าที่จะจำเป็นนะคะมีหลายคนมากนะที่แบบเราฮึกเหิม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 คนเราอ่ะเวลาฮึกเหิมมากๆอยู่ในโหมดของการ challenge ตัวเองมากๆอ่ะแล้วไม่ได้ให้ตัวเองได้พักเลยอะค่ะคนเรามันถึงกับการ burnout เลยนะคะดังนั้นน่ะสิ่งที่จะต้องคุมจิตของเราตัวเองให้ดีก็คือทุกครั้งที่เราตื่นขึ้นมาเราเรามามามีความฮึกเหิมมีความสดใสแต่ก่อนจะนอนค่ะให้เวลาตัวเองนะคะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในการเคลียร์ชำระล้างจิตใจในที่นี้อาจจะทำนั่งสมาธินะคะนั่งอยู่นิ่งๆอ่านหนังสือนะคะการอ่านหนังสือนะคะลดความเครียดได้ถึง หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะเป็นการ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยมากกว่าการฟังเพลงนะคะการฟังเพลงลดความเครียดได้ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ เอามาปรับกันดูถ้าท่านไหนที่จะต้องการเข้าสู่ของการทำธุรกิจนะคะคุณต้องเตรียมอีกหนึ่งข้อก็คือการ ดึงสติกลับเข้าตัวเองทุกวันนะคะวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต้องเป็นวันที่ต้องต้องมีต้องมีเวลาให้กับตนเองนะคะให้กับจิตของตนเองนะอันเนี้ยถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะโอ้รอดยาวๆค่ะกี่ปีกี่ปีก็ทำได้เนาะเกือบไม่รอดเหมือนกันเลยมาบอกนะคะสุดท้ายนะข้อที่ห้าข้อสุดท้ายแล้วเนาะ ก็บอกว่าอย่าไปคิดมากหมายความว่าอย่าไปเชื่อใครมากก็อย่าไปเชื่อ how to หรือไปอย่าไปเชื่ออะไรใครเขามากนะคะก็อยากจะให้อ่า ดู ดูแค่พอรู้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะอยากให้ทำเองอยากให้อ่าเหมือนลงมือทำด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าไม่ว่าใครจะมาบอกเรานะคะแต่ถ้าเรายังไม่เคยลองเราก็จะไม่เชื่อเราก็จะไม่รู้เราก็จะไม่เจ็บและสุดท้ายเราก็จะแบบสุดท้ายเราก็จะพลาดเรื่องเหล่านั้นอยู่ดีๆแต่ว่าข้อหนึ่งที่จะต้องรีมาร์คไว้ก่อนนะคะถึงแม้ว่าจะบอกว่าไปเชื่อใครเขามากนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการหรือคนที่เป็นนักธุรกิจนะคะขาดไม่ได้ก็คือ mindset ของการเรียนรู้ค่ะคุณขา mindset ของการต้องต้องเติมข้อมูลกับตัวเองเสมอนะคะรีมาร์คอีกนิดนึงว่าควรตามข้อมูลของคนที่เขาเคยพลาดมาก่อนของคนที่เคยทำมาก่อนของคนที่มีผลลัพธ์จริงๆนะคะพวกสายโค้ชจริงๆพวกนั้นนะดูดีๆ หมดไปหลายแสนแล้วเหมือนกันดูดีๆนะคะดูดีๆเออนะคะก็เป็นห้าข้อที่แบบมาแชร์แล้วกันในมุมของคนที่ทำธุรกิจมานะคะทั้งหมดเก้าปีแล้วนะคะกับการอยู่ในเสสายนี้เนาะก็ขึ้นบ้างลงบ้างนะคะมีทั้งทั้งมีตอนช่วงมีเงินทั้งมีช่วงแบบต้องอ่าลำบากเพราะว่าเจ๊งเจ๊งมาละสามรอบนะคะ รอบที่สามและคิดว่าหลังจากนี้จะไม่มีรอบที่สี่แน่นอนแน่นอนแล้วนะคะก็มาแชร์ในมุมนี้ ทรายนะคะขายหมอนและที่นอนนะคะเป็นชื่อแบรนด์เนโมริสต้าค่ะท่านไหนนะคะต้องการหาหมอนและที่นอนนะแวะไปเลยนะคะที่บ้านฟ้านะคะเป็นชื่อเนโมริสต้านะคะผู้เชี่ยวชาญทางการนอนเรานำเข้าหมอนและที่นอนนะคะสุขภาพสำหรับคนที่ต้องการรักษาสุขภาพเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนนะคะมีการฟื้นฟูร่างกายที่ดีที่สุดนะคะเพื่อการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีมากๆค่ะทรายรู้จริงๆนะคะทุกๆคนค่ะอาชีพหลักคือการเลี้ยงแมวนะคะส่วนอาชีพอดิเรกขายหมอนขายหมอนขายที่นอนและทำ YouTube เป็นงานอดิเรกนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะท่านไหนที่อยากรู้เรื่องพวกนี้มาอีกนะคะก็ subscribe ไว้นะคะจะพยายามลงนะบ่อยๆไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องสายสมอนน้องสายสมอนสวัสดี YouTube หน่อยลูก สวัสดีค่ะกัน เงี้ยวหน่อยเงี้ยวหน่อย เงี้ยวหน่อย เงี้ยวหน่อยโอเค